ท่านอาจารย์ครับ ถ้าไม่มีตัวตนแล้วอะไรที่กินข้าวอาบน้ำใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
ครับ
กินข้าว อะไรเป็นข้าว เห็นไหม
เห็นครับ
ถ้าไม่เห็นมีข้าวไหม
ไม่มีครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนกินมีเห็นไหม
มีครับ
เห็นเป็นใครเห็น เห็นมีจริง แต่ใครเห็น
เห็นมีจริง จิตเห็นครับ
จิตเห็น แล้วมีรูปไหม
มีครับ
ถ้าไม่มีรูปกินข้าวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมีรูป จิต ต้องการให้รูปเป็นไปอย่างไร รูปก็เป็นไปตามกำลังของจิต ลุกขึ้นยืนสิคะ ถ้าจิตไม่ต้องการลุกขึ้นลุกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะลุกขึ้นลุกขึ้น แต่จิตไม่ลุกจะว่าไง รูปก็ลุกไม่ได้
ครับ
ลุกขึ้นอีก ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย แต่จิตไม่ได้ต้องการให้ลุกขึ้น รูปก็ลุกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจิต มีแต่รูปลุกขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
รูปกินข้าวเองได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่มีจิต เพราะฉะนั้น มีรูปซึ่งเกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน มีรูปซึ่งเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน มีรูปซึ่งเกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน มีรูปซึ่งเกิดจากอาหารที่บริโภคกลืนกินเข้าไปเป็นสมุฏฐาน ที่กายยังดำรงอยู่ได้ ให้ทราบว่าขณะนี้มีรูปกลุ่มเล็กที่สุดที่ใช้คำว่ากลาปะ อย่างน้อยที่สุด8รูปที่แยกกันไม่ได้เลย เมื่อเช้าก็กล่าวถึงแล้ว ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม สี กลิ่น รส โอชา แล้วก็นี่เล็กที่สุด แต่ถ้าขณะที่กำลังพูด รูปก็จะต้องเคลื่อนไหวไปตามจิต ก็มีรูปที่ทำให้เสียงเกิดขึ้นอีก
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่แม้ขณะที่พูดก็ต้องมีรูปอื่น นอกจาก8รูป แม้แต่ขณะที่จะก้าวไป ก็ต้องมีรูปอื่นอีกที่เพิ่มขึ้น รูปนั้นถึงจะก้าวไปได้ ทุกอย่างเป็นธรรมะที่ละเอียดยิ่ง ไม่มีใคร ไม่มีตัวตนเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นใครกินข้าว
รูปกินข้าวครับ
ถ้าไม่มีจิตรูปกินข้าวได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับ ก็ต้องบอกว่ารูปกับจิตกินข้าวอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องรู้ว่ารูปเป็นรูป
ครับ
<laughs> เราพูดถึงกินข้าวว่าจิตอะไรบ้าง
เห็นครับ
ต้องมีเห็น
อยาก
และต้องมีอยาก มีคิด
ครับ
ค่ะ แล้วทำไง
ก็กินนะฮะ
ก็กินเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรูปเป็นรูปจิตกินไม่ได้
ครับ จิตไม่รู้
ถ้าไม่มีอาหารในปาก
ครับ
รสจะปรากฏได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกินคืออะไร
การที่เอาอาหารใส่ปาก
การที่เอาอาหารใส่ปาก
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนั้นถ้าไม่รู้ว่าอะไรเป็นรูปธรรม อะไรเป็นนามธรรม ก็เป็นเรากินอาหาร
ครับ
เป็นอาหารด้วย เป็นเราด้วย เป็นกินด้วย แต่ทั้งหมดก็คือจิต เจตสิกและรูป
ขออาจารย์
ดับนั่นหรือเป็นพระคุณเจ้าหรือเป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่แล้วก็ดับ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยด้วยแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง มีผู้ให้กราบเรียนถามว่าถ้าเข้าใจว่ามีตัวตนตัวตนอยู่ไหนเจ้าคะ
เป็นความคิดหรือเปล่าโยมจัน
เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป และตัวตนจะมีได้อย่างไร ทุกอย่างเป็นสิ่งที่มีจริงชั่วคราวเจ้าค่ะไม่มีใครไปทำให้เกิดเลย แข็งเกิดแล้วเป็นแข็งไม่ให้เป็นแข็งก็ไม่ได้ไม่ให้แข็งเกิดไม่ให้มีแข็งก็ไม่ได้เช่นเดียวกับจิต มีปัจจัยที่จะเกิดเป็นธาตุรู้เกิดขึ้นรู้แล้วเห็นแล้วจะบังคับไม่ให้เกิดไม่ให้เป็นอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าทั้งหมดเป็นธาตุธาตุที่ เป็นไปตามลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆ
แล้วในขณะที่ เราเห็นเนี่ย อาตมาก็ยังเข้าใจว่าเป็นตัวตน
นานแสนนานมาแล้วที่เข้าใจอย่างนี้เจ้าค่ะแต่ได้ยินคำของผู้ที่ทรงตรัสรู้ ตรัสว่าเป็นธาตุรู้ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เห็นแล้วก็ดับไป แล้วก็มีสภาพธรรมะซึ่งเป็นธาตุรู้เกิดสืบต่อไม่หยุดไม่ขาดสายแสนโกฏิกัปมาแล้วแต่แต่ละหนึ่งซึ่งเกิดแล้วก็ดับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย จะมีเหลือค้างอยู่พร้อมกันสองขณะสามขณะไม่ได้เลยทั้งสิ้น เห็นต้องเป็นเห็นเท่านั้นเป็นอื่นไม่ได้ ขณะที่เห็นดับก็มีสภาพที่จำรูปร่างสันฐานแล้วก็รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรก็เป็นจิตที่ไม่ใช่เห็นแต่รู้ หลังจากที่เห็นแล้ว ก็เป็นการเกิดดับของจิตสืบต่อไม่ขาดสายแต่ละหนึ่ง พระคุณเจ้าจะยังคงคิดว่ามีตัวตนอยู่ เพราะยังไม่เห็นการเกิดดับของสภาพธรรมะ แต่ฟังแล้วจริงหรือเปล่า ถ้าสิ่งนั้นมีจริงสามารถจะรู้ความจริงได้ไหมแต่ไม่ใช่เรา ไปเพียรพยายามทำยังไงก็รู้ไม่ได้แต่ความเข้าใจถูกต้องทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยเพิ่มขึ้น เป็นปัจจัยที่ทำให้เห็นความเป็นอนัตตาว่าบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เข้าใจอย่างมั่นคงนี้เอง ก็จะทำให้ สติ และปัญญาอีกระดับหนึ่ง สามารถเข้าถึงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะทีละหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ถ้าตราบใดยังไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ทีละหนึ่ง ทีเดียวหมดเลยทุกอย่างขณะนี้ เร็วอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นปัญญาที่ใช้คำว่าภาวนาคืออบรม อวิชชาไม่ต้องอบรมเลยเจ้าค่ะ มีเลยทันทีไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ไปเรื่อยๆแต่สำหรับปัญญา ต้องเกิดจากการฟังผู้ที่ตรัสรู้ ฟังคนอื่นได้ไหม เขารู้หรือเปล่า เขาสอนให้ทำ เขาไม่ได้ให้เกิดความเข้าใจของตนเองเลย แต่มรดกล้ำค่าซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับทุกคนที่ฟัง คือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ซึ่งจะมีไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ฟังคำซึ่งทรงจำแนกธรรมะจนละเอียด จนค่อยๆเข้าใจขึ้นได้